ฮัลโหลทุกคนสวีดัสสวัสดีจ้ามากันอีกแล้วทุกคน พบเจอกันกับแม่จ๋าวันนี้นะคะ ในช่องแม่จ๋าพาเพลินมาเดินชมความหนาวเย็นกันอีกแล้ว มาเดินชมความเย็นความขาวกันอีกแล้ว วันนี้พามาที่ทะเลสาบน้ำแข็งอีกแห่งหนึ่งนะคะ ในตัวเมืองเนาะ ทุกคนเราไปดูบรรยากาศกันเลยจ้า นี่ นี่ทุกคนดู สะพาน ก็เต็มไปด้วยความขาว สองฝั่งนี้คือทะเลสาบนะคะสองฝั่งนี้คือทะเลสาบ ทะเลสาบทะเลสาบ มันเป็นน้ำแข็งไปหมดแล้ว เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วจ้า ฝั่งกระนู้น ขาวๆเลย นะคะ นู่นอันนี้เป็นเมือง ก็เป็นตัวเมืองเป็นเมืองที่ แม่จ๋าอยู่นี่แหละนะ ทะเลสาบแบบว่ากว้างใหญ่ไพศาลทุกคนตอนนี้เป็น น้ำแข็งไปหมดแล้ว เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วใครจะมาเล่นสกีก็มาไหม ใครจะมาเล่นสกีเล่นอะไรก็มาเด้อ ผู้คนก็ออกมาเดินกันเป็นปกติค่ะเพราะว่าผู้คนที่แถบทางนี้ ไม่ว่าฝนไม่ว่าหนาวไม่ว่าสโนว์ไม่ว่าอะไรเขาก็ออกมาเดินปกติ ตรงนั้นเห็นขาวๆนั้นก็เป็นน้ำแข็งนะ เพียงแค่ ตรงนี้ที่มันขาวโพลนคือ มันยังมีปุยหิมะอยู่แต่ตรงนั้นปุยหิมะมันไม่ค่อยมี ดูทุกคนดูดูดู เดี๋ยวซูมซูมดู ซูมซูมดู ซูมซูมดู สุดลูกหูลูกตาเลยนะ สุดลูกหูลูกตาเลยตรงนู้นก็แบบดู
Oplagt.
ทั่วไปหมดเลย นะ แม่จ๋าเคยทำคลิปที่ผู้คนมาเล่นสกีมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งนะพากันเดินบนทะเลสาบนี่เต็มเลยถ้าใครจำได้เนาะนะ ถ้าใครจำได้ มีอยู่แม่จ๋าเคยทำคลิปลงไปอยู่เขามาเล่นเดินกันเต็มเหมือนเป็นพื้นดินเลยนะทุกคนเป็นผู้วิเศษเดินบนผิวน้ำกัน ไปเดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราลองเดินไปเรื่อยๆค่ะ ดู พอเดินไปสุดสะพานมันก็จะเป็นเหมือนป่าเลยทุกคนเขาก็เดินป่าเดินอะไรอย่างเงี้ยป่าคือ เนาะอย่างที่บอกอย่างที่รู้กันนะคะหลายๆคลิปและหลายช่องก็ได้โพสต์ลงมาให้ดูแล้วคำว่าป่าของยุโรปเนี่ยมันก็ประมาณว่าที่เขามาเดินคือมันเป็นที่เขาทำให้เดินนะเป็นป่าเป็นธรรมชาติคนที่นี่เขาจะอยู่กับธรรมชาติเขาชอบมาเดินตามป่าคือป่าเขามันก็ไม่ได้รกร้าง เหมือนป่าเราเนาะเขาเป็นป่าที่แบบว่า เดินง่ายแล้วเขาก็จะทำทางไว้ให้เดิน เขาก็จะนิยมมาเดินกันทุกคนดูอันนี้สวยจังเลย กิ่งไม้ล้มตรงนี้ กิ่งไม้ล้มตรงนี้แล้วก็มีหิมะ กองอยู่บนกิ่งไม้ สวยสวย สวยสวย มีผู้บ่าวด้วยนะ <laughs> ผู้บ่าวใครไม่รู้ ผู้บ่าวเราอยู่นี่ ผู้บ่าวเราอยู่นี่ ลงจากสะพานมาแล้วทุกคน โอ้โห นี่ ให้ดูกิ่งไม้อันนี้ อ๋อ มีเด็กอยู่สองคน เราไม่ถ่ายเขา นี่ สวยๆเลย ปึ้ม นะคะ ก็ประมาณนี้ละค่ะ ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะ พอเดินเข้าไปนี่ก็จะเป็นป่าเป็นอะไรให้เราเดินเห็นนะ นะคะ ก็จะมีแผนที่นะ ไม่ต้องกลัวหลงนะคะ เดี๋ยวพาให้ดู พาให้ดู นี่ไม่ต้องกลัวหลงค่ะ ทุกที่ป่าทุกที่นะคะ ก็จะมีแผนที่มีอะไรให้เราดู นะ ไม่ต้องกลัวหลงเส้นทางตอนนี้คุณอยู่ไหนนี่เขาบอก Do I hear? Do I hear? นะนี่ ตอนนี้แม่จ๋าอยู่ตรงนี้ นี่ อันนี้คือสะพานที่เราเดินกันเมื่อกี้นี้ นี่นะ เราเดินมาจากตรงนี้ รถเราจอดอยู่ตรงนี้ เราก็เดินมานี่ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ค่ะ แต่วันนี้ก็คงไม่ได้พาเดินทัวร์นะคะ ก็แค่ประมาณนี้ เนี่ยทะเลสาบ เนี่ยค่ะ จริงๆมันกว้างเลยนะ นี่มันกว้างตรงนี้แต่แผนที่มันสุดแค่นี้ เนี่ยที่สีฟ้าๆเนี่ยที่มันเป็นน้ำแข็งไปทั้งหมด นะฮะ เอ๊ะ ดูดูดู ดูดูดู ชุบ โอเคละค่ะทุกคนคลิปนี้เดี๋ยวจบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็แล้วเดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ทุกคน มีความสุขทุกท่านทุกคนจ้า